สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาเล่นหมากฮอสนะครับ อ่า ขอ ขอพากย์เป็นภาษาอีสานนะครับมื้อนี้ นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ก็ควรที่สิ ควรที่สิศึกษาภาษาอีสานนะครับ ก่อนที่สิมารับชมคลิปนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับผมขึ้นมาเป็นมือหมากมหาลัยนะครับก็ขึ้นมาจั่งใดบ่รู้ครับ น่าจะได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ อ่า ตอนนี้ ระบบออนไลน์นะครับ มีคนเล่นอยู่หกร้อยสี่สิบห้าคนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในเกมนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด อ่า ผมมาพ้อตัวเต็งมหาลัยนะครับ ก็สิเป็น คนมีอายุหลายกว่าผมนะครับ ประสบการณ์ก็สิหลายกว่าผมอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งสถิติเลาจักหน่อยเนี่ย อ่า เล่นมาห้าร้อยนะครับ แพ้ชนะนะ สถิติส่ำส่ำกันนะครับ แต่คันสิเปรียบเทียบอายุก็ อ้ายเลาน่าจะเกิดก่อนหลายปีอยู่ครับ ของผมก็ส่ำส่ำกันนะครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่งนะครับ โอ้ อ้ายเลาเล่นแบบบ่ย้านเลยนะครับ ย่างเข้ามาอย่างเดียวเลย แปลกแปลกนะครับ ถูกกินสองกินสามบ่น้อผมนี่น้อ เอ้า ผมเสี่ยงเบิ่งจักตัว เลาออกหมากดีนะครับ เลาออกซ้าย อ่า ออกข้างสองตัวนะครับ ออกข้างสองตัวที่เหลือก็อยู่กลางหมดนะครับ สองตัวนี้นี่มีประโยชน์อีหลีเดะครับ เอาไว้ท่าแหย่ ภาษาอีสานเอิ้นแหย่นะครับ ภาษาไทยก็สิเอิ้น จิ้ม เอิ้นแทงจั่งซี้นะครับ ผมเป็นตาเข้าฮอสช้ากว่าเลาครับ เบิ่งจากลูกหมากแล้วนะครับ ตัวเลือกผมก็บ่หลายครับ เลาก็น่าสิเข้ามาฮอส เอาผมเข้ากินเบิ่งเอา ห่าเที่ยได้เข้าฮอส เอาผมเข้าอีกจักหมากก่อน ผมว่าผมก็น่าจะได้เปรียบอยู่ครับบาดนี้ เข้าฮอสแล้ว เมื่อกี้เบิ่งทรงคือจั่งสิเสียเปรียบนี่ล่ะ ผมลองจับกินเบิ่งจักตัวก่อน บ่น่าจะมีหยังนะผมว่า เลาให้เลือกกินนะครับ ผมก็ อ๋อ เลาสิล่อฆ่าฮอสผมทีหลังอีก บ่หยังครับ ผมกินตัวนี้เอา จั่งใดเลาก็ต้องเข้าล่ะผมว่า โอ้ เลาก็สุดยอดอยู่ครับ บ่ยอมง่ายง่าย เราก็แก้หมากดีอยู่ครับ แต่ว่าช็อตนี้ผมว่าพลาดครับ แลกผู้ละโตเลยครับนี่ สบายแล้วครับ บัดนี้เราได้ฮอสอีกแล้ว ยอมครับ เบิ่งแล้วยอมเลยบัดนี้ จบเกมแรกครับ เรา เราเป็นฝ่ายชนะครับ แต่เบิ่งแล้วเลาก็ทีเด็ดอยู่ครับ อืม เลาก็ท่าอยู่ครับ เลาอยากกินสองผมหรือใดบุ เลาท่าให้ผมขยับหมากขึ้นไปหมากสิบแปดแล้วก็เลายิงสองแล้วไม่ เอาตัวสิบสามมากินผมอีกรอบบัดนี้ ก็สิเป็นสามสองครับ เลาสิได้เปรียบตัวหนึ่ง แต่ผมเบิ่งว่าเลาสิแลกล่ะครับ เบิ่งทรง อ้าว บาดนี้บ่แลก ผิดแผนเลยผม ถ้าผมแลกสองกินสองผมกลับ อ้าว ผมแตกหมากก่อนครับ หมากสิติด ติดสอง สองทางเลย ชิงเหลี่ยมกันจักหน่อยครับ โอ้ รอดบ่น้อ คือเป็นจั่งซี้น้อบัดนี้ เอา เข้ากินจักตัวก่อน ในใจอยากเข้ากินช่องสิบแปดนะครับ แต่ว่าเป็นตาถูกสองโพด เป็นตาแก้บ่ได้ เอา เอาส่ำนี้ซะก่อน ก็บ่ยอมคือกันนะครับ เราท่ากินสองนะครับ เอ้า ผมก็เข้ากินซื่อซื่อนี่แหละครับ เลาท่ากินสอง ผมก็บ่อยากขยับคือกัน ผมเดินตัวใดตัวหนึ่งขึ้นไปหมายเลขสิบแปดนะครับ เลาก็สิกินสองผม ตายบ่ผมบัดนี้ เสียเปรียบเลย เสียเปรียบนะครับ เราก็สิกินอีกตัวหนึ่งนะครับ คุ้มบ่น้อบาดนี้ เอา ฮอดผู้ละสองตัว สี่สี่ โอ้ เราบ่เอาสอง เราสิเอาสาม เอา ผมมาฮอดอีกจักตัวก่อน จั่งว่ากันเถาะบัดนี้ เอ้า ผมว่าเราพลาดเด้อบัดนี้ โอ้ จากที่เสมอแพ้ผมเด้บัดนี้ โอ้ เรายอมนะครับ ครับ จบเกมนะครับ เราเป็นฝ่ายชนะทั้งสองเกมนะครับ สมาธิสำคัญที่สุดนะครับ เราเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่รับเบิ่งรับติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ